แบรนด์มานา คุณศิริรัตน์ กิจพ่อค้า CEO MANA Thailand เข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Awards 2022 นับเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์อย่างงดงามสำหรับคุณหม่งหนี ศิริรัตน์ กิจพ่อค้า CEO แห่ง MANA Nature Innovation จำกัด แบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงามออนไลน์ ที่ได้รับความนิยมท่วมท้นจนเธอได้ก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์พันล้านที่ล่าสุดการันตีความสามารถกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศจนเธอได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece of Influential CEO โดยงานนี้ค่ะเธอจะว่าอย่างไรบ้างไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะศิริรัตน์ กิจพ่อค้าค่ะ CEO of MANA Thailand ค่ะโอ้ดีใจมากเลยก็ต้องบอกว่ารางวัลนี้ไม่ใช่ของมงค่ะ แต่เป็นของตัวแทนของมงทุกๆคน เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ CEO คนนี้อยากเป็น CEO ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในทุกวันค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้ตอนนี้ปังสุดก็มานาคอลลาเจนยาย่า <laughs> มานาโปรคอลลาเจนค่ะ เป็นคอลลาเจนที่เป็นนวัตกรรมที่เราได้รางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่ทำให้คอลลาเจนนะคะ ดูดซึมได้ลึกระดับเซลล์ค่ะ ก็สนั่นหวั่นไหวค่ะ พอลงน้องโพสทีนึงทานให้ดูทีนึงก็ IG สั่นสะเทือน <laughs> ใช่ค่ะ ก็ตัวแทนก็ขายดีค่ะ ก็ดีใจ ใช่ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่ามานาเองอะค่ะ เราเน้นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมที่โดดเด่นก็จริงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก่นหลักของการ สร้างแบรนด์ที่ชื่อว่ามานาขึ้นมา คือเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนค่ะ คือว่าม่งเนี่ยตั้งใจค่ะว่า มานาจะต้องเป็นส่วนเล็กๆนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ได้มากที่สุดค่ะโอ้มันเวอร์ <laughs> แล้วมันเป็น passion ค่ะ คือถ้าเกิดว่าคนถามว่าเฮ้ยทำไมเราต้องอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะเราเป็นนางฟ้าหรือเปล่า จริงๆคือว่าก่อนหน้านี้โม่งเคย ตอนวัยรุ่นเคยประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าความสำเร็จของตัวเราเองคนเดียวอ่ะมันไม่ได้น่าภูมิใจขนาดนั้น กว่าการที่เราอ่ะจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จากสิ่งที่เราคิดและเราทำนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ม่งอยากจะสร้างนะคะ คือว่าอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอายุไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นอายุมากแล้วอะค่ะ จริงๆทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่าเดิมได้ค่ะม่งเชื่อแบบนั้น ใช่ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกไว้ว่า อยากสร้างแรงบันดาลใจค่ะ การที่เราคนหนึงประสบความสำเร็จเนี่ยเชื่อว่าสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นพลังใจให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆอ๋อนะคะอ่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะทดลองขายออนไลน์นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้สามารถเข้ามาทดลองเรียนได้นะคะ เรามีคอร์สออนไลน์นะคะ 109 บาท สามารถทักไปที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ